จะบันทึกรายการค้าระบบบัญชีตัวย่อคือ GL นะคะ ปิดบัญชีกำไรเข้ากำไรขาดทุนสุทธิเข้าบัญชีกำไรขาดทุนสะสมนะคะ เราจะมาที่โปรแกรมค่ะ จากหัวข้อก่อนหน้านี้เราก็อยู่ที่หน้านี้นะคะ เราก็จะพิมพ์วันที่ สามสิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับห้าเก้า นะคะ ตรงท้ายเราใส่ตัว C ค่ะ เดือนก็คือ ศูนย์หนึ่งทับสองห้าเก้า ถูกต้องแล้วก็กดปุ่มโอเคค่ะ เลือกต้องการลงรายการเองนะคะ มาที่ช่องรายละเอียดนะคะ พิมพ์ว่า ปิดยอดขาดทุนเข้าบัญชีกำไรสะสม มาที่ชื่อบัญชีชื่อแรกเลยนะคะ ตรงนี้เราจะพิมพ์ว่ากำไรสะสม เราเว้นไว้ก่อนนะคะ ชื่อบัญชีตัวที่สองก็คือกำไรสุทธิประจำปี ก็คือ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดห้า นะคะ ตรงนี้ก็จะกด เอฟ สอง สมดุลค่ะ เรียบร้อยคือ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดห้า นะคะ เสร็จแล้วก็ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กดปุ่ม Yes ค่ะ Escape ออกค่ะ กดปุ่ม Yes ก็ Escape ออก ก็ Cancel ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ